เฮ้ยเรื่องนี้ก็โคตรเศร้าเลยไอ้สัตว์ น้ำตาคลอ เหี้ยเรื่องนี้ไม่โคตรเศร้าเลยสัตว์ จะว่าไป พรุ่งนี้ไอ้ไก่จะมาแล้วด้วย เฮ้ยใครแม่งมาเปิดประตูอะไรแถวนี้วะเนี่ย เฮ้ยเจ้าเหมียวมึงทำอะไรของมึงเนี่ยมึงขวนไม้เล่นหรือไงเนี่ยฮะ ฮะ เดี๋ยวพัดตบหัวพุ่ง หาของที่จำเป็นแบบจำเป็นแป๊บนึง จำเพนละไอ้สัตว์ไม่ใช่ละเดือนเพนวันเพนเดือนสิบสอง น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เอาเงินไปซื้ออาหารกันดีกว่าเผื่อต้องไปนาน เอาไปเท่านี้แล้วกัน ไปดูก่อนจะซื้ออะไรดี แม่งเอ้ย เหี้ย ไป คุณตาสงสารเลยนางเอกแม่งตายสัตว์เอ้ย นั่นมาร้านกี่ ซี เอฟ เค นี่หว่า นี่ งั้นผมไปซื้อของก่อนนะครับ เออซื้อของเลยซื้อของเลย ต้องการสเต็ปซิลหมด อี อืมซื้ออะไรดีวะ ซื้อหามไปก่อนแล้วกันอันนี้หมูนี่แหละ เอาสิบสองพอ เฮ้ย ไม่มีอะไรขายบ้างเนี่ยรู้สึกว่าเซเว่นนี้จะขายแต่อาหารด้วยเลยไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีของอย่างอื่นเลยมีแต่อาหารทั้งนั้นเลย เนื้อหมูสิบสองอันครับเท่าไหร่ครับ คือมันไม่ค่อยมีอะไรให้ซื้อเลยครับ อ๋อเนื้อหมูสิบสองอันเหรอ เฮ้ยใครมาขับรถแถวนี้วะเนี่ย เออเนื้อหมูสิบสองอันก็ ทองสองอะนะ ทองสองใช่ไหมครับ โถุย นางเอกตายก็น่าสงสารเลยนางเอกเอ้ย นี่ทองสองได้แล้ว นี่ครับ อืม เอาไป ไก่ตายสัตว์ เดี๋ยวเราก็เจอเรื่องเศร้ามันเยอะแล้วแหละเรื่องแค่นี้ ไม่เป็นไรหรอก เรื่องเศร้าเราก็เจอมาเยอะแล้วจะว่าไปดีๆแม่งคนสตาฟอยู่ที่เดิมตลอดเลยนะเนี่ย คนแม่งอยู่ที่เดิมตลอดเลย เสียงกระดิ่งที่ไหนวะเนี่ยสงสัยแมวแม่งเกาคอ เอาล่ะ ได้เวลาเตรียมตัว อาบน้ำกันดีกว่า เฮ้ยอย่าร้องดิ อาบน้ำกันดีกว่า